Hello everyone. How are you today? สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย เรากลับมาพบกันเช่นเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับ วิชาภาษาอังกฤษค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูค่ะว่า เราจะได้ศึกษาเกี่ยวกับเนื้อหาเรื่องอะไรนั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูคำศัพท์ก่อนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ คำศัพท์คือคำว่า English และอีกคำหนึ่งก็คือ subject คำศัพท์มีสองคำนะคะ English กับ subject English subject English subject หมายความว่าวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ English ก็คือภาษาอังกฤษ ส่วน subject แปลว่าวิชา English subject แปลว่าวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ English subject แปลว่าวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะ เรามาออกเสียงพร้อมๆกันค่ะ ดูที่คำศัพท์นะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะออกเสียงพร้อมกันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว one two three English subject English subject อีกครั้งค่ะ English subject English subject คำนี้แปลว่า วิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ค่ะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เขียนแบบนี้เลยค่ะ อ่า ดูนะคะ วิชาภาษาอังกฤษ English subject เขียนแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เป็นวิชาเกี่ยวกับการใช้ภาษาในการสื่อสารนั่นเองค่ะ ค่ะ แต่การใช้ภาษาในการสื่อสารนี้เราใช้ภาษาอังกฤษนะคะในการสื่อสาร ฉะนั้น ผู้ที่เริ่มใช้ภาษาอังกฤษ จึงจำเป็นจะต้องศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของคำต่างๆนั่นเองค่ะ เพื่อให้ทราบความหมายและสามารถนำไปใช้ในการสื่อสารได้อย่างถูกต้องค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนวิชาภาษาอังกฤษแล้ว นักเรียนก็จะได้นำทักษะต่างๆมาใช้ในการฝึกภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ก็จะมีทักษะการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนนะคะ ทั้งสี่ทักษะนี้จะได้ใช้ในการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ อ่า แต่ละทักษะนักเรียนจำเป็นจะต้องฝึกนะคะ เพื่อให้มีความคล่องแคล่วในการใช้ภาษาค่ะ อ่า เริ่มต้นเลยนะคะ จะต้องฝึกทักษะการฟัง อ่า ฟัง เมื่อฟังแล้วก็เริ่มฝึกพูดค่ะ อ่า จากนั้นก็ค่อยๆเริ่มเขียน และเริ่มอ่านหรือเริ่มอ่านก่อนแล้วเขียนก็ได้นะคะ ค่ะ เป็น เป็นขั้นตอนในการฝึกทักษะนะคะ ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ ฟัง ฟังเสร็จแล้วก็ฝึกพูด พูดเสร็จแล้วก็ฝึกอ่าน อ่านเสร็จแล้วก็ฝึกเขียนนะคะ ค่ะ ทั้งสี่ทักษะนี้มีความสำคัญในการใช้ภาษานะคะ ฉะนั้นนักเรียนจะได้ฝึกค่ะ ทั้งสี่ทักษะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอย่างเช่นคำศัพท์ นักเรียนเห็นคำศัพท์ นักเรียนก็จะได้ฟังการออกเสียง แล้วก็จะได้ฝึกออกเสียงเป็นการพูดออกมา แล้วก็จะได้ฝึกอ่าน และเขียนตามลำดับนะคะ ฉะนั้นขอให้นักเรียนฝึกทั้งสี่ทักษะนี้บ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอกล่าวคำว่า thank you very much.